สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเหยื่อ Royal Wulff กันนะครับ เอ่อ เป็นไดไฟอีกตัวหนึ่งที่ เวลาคิดอะไรไม่ออกก็หยิบมาใช้ก่อนนะครับ ตัวนี้ เป็นเบอร์สิบสองนะครับ เบ็ดที่ใช้ก็จะเป็น กามา เอฟ สิบเอ็ด เบอร์สิบสองนะครับ ขนส่วนแรกที่เราจะใช้ก็คือหางนะครับ ที่จะทำนะครับก็เป็น เอ่อ Moos body นะครับ ก็ตัดมานิดเดียวครับ แล้วเราก็เอาเอาไปใส่ hair stacker นะครับ เนี่ยครับ เคาะให้มันเท่ากันนะครับ ทีนี้ครับเราก็วัดความยาว เท่าๆกับก้านเบ็ดนะครับ เอ่อพัน ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ทีนี้เราก็มาไว้จุดเดิมนะครับ แบ่ง เป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกส่วนที่สองแล้วก็ส่วนที่สามนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะทำตัววิงของมันนะครับ วิงของไดไฟก็จะใช้ เอ่อ Calf Body นะครับ นี่นะครับ ตัดมานิดเดียวแล้วครับ แล้วก็ใส่ hair stacker เคาะเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะได้เท่ากัน แล้วเราก็วัดความยาว เท่ากับก้านเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ นี้เราก็จะพันเข้าไปตรงนี้ครับ ตรงที่เราพักด้ายไว้ เราก็ พับขนกลับขึ้นมาครับ แล้วก็ พันเพื่อให้มันมีตัวเนื้อด้ายไปรองใต้ขนนะครับ ให้ขนมันตั้งขึ้น ทีนี้ เราก็ตัดส่วนเกินออกครับ แต่ว่าเวลาตัดเนี่ยครับ อย่าไปตัด ตรงๆแบบนี้นะครับ ให้ตัดเฉียง ทำไมถึงต้องตัดเฉียงนะครับ ก็เพราะว่า เอ่อ เวลาเราทำเอาด้ายพันเป็น body ไปนะครับ มันจะได้ เอ่อ ไม่เป็นเขาเรียกไง มันจะได้เป็น taper สวยๆนะครับ นี่ครับ พอเราได้พัน body ไปมันก็จะเป็น taper นะครับ ทีนี้ เรา จะแบ่งขนเป็นปีกสองฝั่งนะครับ เราก็พัน ไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ แล้วก็ ปีกแต่ละข้างเราก็ จับพันรวบที่ตัวปีกนะครับ เราได้ล็อกไว้ให้มันเป็นคู่ นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำ body ในส่วนแรกเนี่ย ผมจะใช้ตัว ตัวนี้นะครับ Chenille Micro size micro นะ เพราะว่า ให้มันใกล้เคียงกับ ขน ไอ้นกยูงนะครับ ถ้าใครมีขนนกยูงก็ใช้ได้นะครับ ใช้แทนได้ เราพันมาแค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ย Royal Wulff นะครับ มันจะมีแท็กสีแดงตรงกลางลำตัวนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นสีแดงนี้นะครับ ทีนี้เราใส่แท็กสีแดงเสร็จแล้วเราก็ใส่เจ้านี่ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้มันจะเหลือที่ส่วน สองส่วนนะครับ ตรง ด้านหน้าปีกแล้วก็ด้านหลัง เราจะใส่ hackle นะครับ hackle ที่ผมจะใช้ก็คือ Dry Fly นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบว่า สำหรับเบอร์ใหญ่นะ ในแผงหนึ่งก็จะมีประมาณเบอร์หกถึงเบอร์สักสิบสอง สิบสอง สิบสี่อาจจะพอมีนะครับ พวกนี้จะ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็แต่ว่าขนมันจะค่อนข้างสั้น เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้าเราอยากจะพันให้มันหนาเนี่ยเราอาจต้องใช้สองอันซ้อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะพัน hackle ไปที่ตัว เหยื่อนะครับ ทีนี้ผมจะด้านหน้ามันยังน้อยไปหน่อยนะครับ ผมก็จะใส่เพิ่มเข้าไป ทีนี้ผมจะทำเหมือนเดิมก็คือ จะ ทากาวไปที่ด้ายนะครับ ทีนี้ผมจะจบเงื่อนแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ Royal Wulff จริงๆที่ผมทำอีกไซส์หนึ่งคือเบอร์หกนะครับ จะมีจะมีติดกล่องไว้สองไซส์นะครับ ก็ลองไปทำกันดูครับผม ทั้งเล็กทั้งใหญ่ก็ควรทำเก็บไว้นะครับ ได้ใช้แน่นอนครับผม โอเคครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็เหยื่อตัวต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ